ไม่ขายด้วย <laughs> แสดงว่า value มันเกิน วันนี้เราห้ามกลับตัวเปล่าจำไว้
งานอันนี้แบบขายไหมพี่
ไม่
ไม่ขายเหรอ
เป็นลูก
ทรง tiger เลยอยากได้ tiger ขายไหมพี่
อยากได้ไทย เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก
ไม่เป็นไร
คือวันนี้ยังไงก็ได้ไม่กลับมือเปล่า ครับตอนนี้นะฮะเราได้เลิกในการถ่าย YouTube อีกแล้วนะครับซึ่งช่องผมตอนนี้เนี่ยเวลาถ่ายอะไรทั้งทีมันจะต้องมีอะไรหน่อยให้ถ่ายถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเราจะไม่ค่อยถ่ายละเพราะว่าทำงานกันยุ่งมาก
อืม อืม
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปเบิกเงินสดก่อนเราไปธนาคารกัน
จำนวนไหมเราบอกไหมว่าจำนวนเท่าไหร่
เอาเป็น clickbait
มึงก็บอก clickbait เลย
ถ้าช่องอื่นนะหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านซื้อได้กี่ตัวเฮีย
ไปดูว่า
อืม
งบหนึ่งล้านเนี่ยจะซื้อแมวตัวไหนได้บ้างแล้วได้กี่ตัว
อืม คือวันนี้เราจะไปหาแมวเพิ่มมาแหละง่ายๆเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าได้ตัวไหนนะ
ใช่ก็คือว่า การบอกผมว่าแมวมีหนึ่งตัวความสุขยังมีเท่านี้เลยถ้ามีหลายตัวล่ะ
เฮ้อฉลาดคือคราวนี้แม่งวิ่งกันวุ่นนะเป็นสิบตัววิ่งเลย อย่างน้อยต้องได้สักตัวนึงนะ
ก็ไปตะล่อมเขาคือเขาไม่ใช่ฟาร์มคนเดิมพี่อัน
อืม
ตอนนี้ก็คือไทยถือที่หนึ่งของโลกอยู่สำหรับวีทิตสีขาว
ๆใช่สำหรับ ใช่
กูว่านี้ดีกว่า
อันนี้อะไรนะขายด้วยเดี๋ยวประกาศขายเหมือนกันนะครับอันคันนี้ใครสนใจ
คือต้องบอกว่าขายหมดนะคันนี้ขาย
คันนู้นก็ขายเหมือนกัน
คันคันนี้เราก็ขายนะครับ
เออไอ้คันขาวเนี่ยอยากได้ก็ขายเหมือนกัน
คันนี้ก็ขาย
เออ
คันนี้ก็ขายรถใช้งาน
ขายเหมือนกัน
service ทุกอย่างหมดแล้วนะครับขายทุกคันเพราะว่าเดี๋ยวเราโละเอาไปซื้อแมว
ซื้อแมว ซื้อแมวเดี๋ยวถ้าได้ตัวนี้มาเดี๋ยวกูสักคอให้เลยอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่กูพูดเล่นไอ้คิดเป็น
เดี๋ยวกูออกให้เดี๋ยวกูออกให้มึงสั่งเลย โอเคครับไป
คือฟาร์มเนี้ยผมเห็นว่ามันจะเป็นสี blue ใช่ปะ
เขาดังทุกสีแต่หมายถึงว่าที่เขาถ่ายลงคือมันจะมีตัว
เอาคนละสี
god ตัวหนึ่งเรียกว่า tiger
งั้นเราซื้อไอ้ตัวนั้น
คืออยากได้มาก
ซื้อได้ปะ จริงเหรอ
ก็มีร้านเอาหมดร้านอะคืองี้ผมเล่าก่อนผมไปรอบแรกเนี่ยผมเจอ tiger แล้ว tiger เนี่ยเป็นแมวที่แบบสิบกว่าโล
อ่า
คือแมวสิบกว่าโลอ่ะมึงอุ้มไปตัวใหญ่กว่าหมาใช่เดี๋ยวไปดู
ก็คือเหมือนหมา เออ
โอ้ยนี่ไหม ยังไงต้อง เป็นนี่กับ
คือไอ้การ์ดก็ไปดูหลายรอบแล้วแล้วก่อนที่ไปจองไอ้แก๊สไอ้ตัวที่ที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้
อืม
จริงผมอยากได้ tiger
อืม
แต่ว่าพี่อันบอกว่าเอาตัวนี้ไปก่อนเหมือนซื้อรถ hypercar
อืม อ๋อจะต้องมี
เออจะต้องจะต้องซื้อเขาเรียกว่าซื้อซื้อพ่วง
อ่าซื้อพ่วงอ่าเข้าใจ
เออจะซื้อพ่วงก่อนแต่ว่าผมตั้งงบไว้ไม่เกินล้านหนึ่งเต็มที่นั่นคือแบบยอมที่เสียเยอะที่สุดคือหนึ่งล้านแต่ว่าไม่ไม่หมดก็ดีไม่หมดล้านก็ดีแต่ว่าถ้าหมดก็ไม่เป็นไรก็ล้านหนึ่ง
อ่า ไปถึงปุ๊บ ก็คือคุณรู้ไหมเอางี้ว่าผมเริ่มเลยแม่งหมดเงินค่าแมวโคตรเยอะบอกเลยถ้าไม่รวมรอบนี้นะกูว่าได้บ้านหลังนึงละ
เท่าไหร่ อืม
ถ้าซื้อวันนี้นะพร้อมรถอีกคันนึงอืม
โคขุนเนี่ยประมาณสามแสน
อืมในสามแสนละโคบี้
สองแสนนิดๆสองแสนอันนี้ไม่รวมค่าที่อยู่ที่อะไรนะที่ทำห้องเนี่ยไอ้แก๊สน่าจะสี่แสน
อ่ะสองแสน อ่า อ่า
สี่แสน
นี่ต่ำๆอ่ามีข้อพวกผมอีกนะ
ไม่มีอีกพ่อพวกมึงอ่ะ พ่อพวกมึงเนี่ยสองแสนห้าค่านอนโรงพยาบาล
ก็ล้านกว่าก็อยากให้บอกได้บ้านหลังนึงอ่ะ
ซื้อความสุข
ซื้อความสุข
เพราะว่าความสุขเราก็แมวไงแต่ว่าเราไม่มีเวลาไปเที่ยวเหมือนคนอื่น
อ๋อ เรียบร้อยละ เดี๋ยวมาเช็คของมันอันนี้ก็คือซื้อโดยเฉพาะ
อุ้ย
เก็บ มึงไม่ถึง เงินในพอทำบริษัทใช่ไหมให้ความรู้นิดนึงพอทำบริษัทปุ๊บเนี่ยเงินในบัญชีส่วนบุคคลเนี่ยก็จะน้อยลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินในบริษัทหมดเลย
อืม อืม เงินอยู่ในบริษัทอืมใช่
ดังนั้นเงินติดตัวถามว่าที่เป็นคอนเทนต์กันแบบเฮ้ยเงินติดตัวไม่มีกันเลยเหรอไม่ไม่ได้เวอร์นะคือไม่ได้มีจริง
นี่กูเปิดบัญชีให้ดูได้ไหมเนี่ย กูให้ดูแล้วแล้วจะตกใจพันหก
กูมีพัน
กูมีพันหก
ไอ้อันนึงอยากเตือนก็คือว่าเห็นเราใช้เงินเยอะใช่ไหมแต่ว่าตอนทำงานอ่ะก็ก็เยอะเหมือนกันก็อันนี้คือถามว่าฟุ่มเฟือยไหมฟุ่มเฟือย ก็ต้องหาเยอะอยากใช้เยอะก็ต้องหาเยอะนะครับ
คือตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับผมเปิดไฟ
หาสามแพงเกินไอ้เหี้ยนี่แม่กูยังไม่รู้เลยแม่ก็คอนเทนต์ครับจริงผมไม่ได้ซื้อจริงหรอกจริงพี่เขาให้แมวฟรี
ซื้อจริง ก็คือแม่มึงดูอยู่ตอนนี้ก็เตรียมตัวบอกเลย
ไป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 
ให้เขารู้ชื่อนั่งเนี่ยเราบอกกันนะ Asia Empire Animal Hospital
อันนี้คือข้อดีนะครับเวลาเอาเต้มาก็จะมีคนแบบว่าอธิบายให้
ที่ Southeast Asia
อธิบายเหมือนมาแล้วนะอันนี้อันนี้คือโรงพยาบาลคือก่อนหน้านี้ผมเล่าให้เต้ฟังก่อนก่อนหน้านี้เอ่อแก๊ส
อืม อืม
โอหยองโคราช
อืมมาที่นี่หมด
ทำหมันที่นี่คือตอนนี้โรงพยาบาลยังเป็น private อยู่นะครับหมายถึงว่าต้องนัดคิวเข้ามาเขาจะเริ่มเปิดจริงๆเนี่ยก็คือวันที่ลงคลิปนั่นแหละคือวันนี้เรามาถ่ายกันก่อน
เครื่องเอ็กซเรย์
กูเป็นทรงนี้เลยเดี๋ยวกูกูเป็นเจ๊เป็นพี่อันให้ ก็อันเนี้ยใช้กับคนได้
เหรอ
มึงมึงอยากมึงอยาก อันนี้คือเครื่องตรวจเลือด
อืม
อันนี้คือเครื่องดมยาสลบคน
คือคนก็สามารถใช้ได้
ใช่มีเครื่องดมยาสลบแล้วก็มีเครื่องอัลตราซาวด์แล้วก็
อ๋อเนี่ยถ้าซาแมวเหรอ
แล้วก็เครื่องให้ออกซิเจนของแมวไม่ไม่ได้ตังค์นะทำเสียตังค์ด้วยเสียเต็มด้วยไม่มีส่วนลด
อืม ก็ไม่เป็นไร
ไม่มี influ อะไรของฟรีอะไรอย่างนี้ไม่มี
ไม่เป็นไรก็ถือว่าแบบ
ของดีต้องจ่ายจำไว้ของดีต้องจ่ายเงิน
ใช่ของนี้ต้องใหญ่ อุ้ย
วันเนี้ยวันเนี้ยคือเราเอามาล้านหนึ่งใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องหมดก็ได้
แต่ถ้าหมดอ่ะก็ไม่เป็นไรโอเค
หมดก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าไม่ไม่เอาเกิน ทำบัญชีไว้แค่ล้านเดียว
วิ
ก็เดี๋ยวตัดเงินสดให้พี่เขาจบ
สุดยอด ไป
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยว spoil พี่อันไปนิดหนึ่งเดี๋ยวเราพูดแบบเกินๆพี่อันเนี่ยผมมีงบล้านหนึ่ง
อืม เขาบอกไม่พอ พี่พี่บอก
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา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 แค่เอาแบบ
เอา
budget ล้านหนึ่งพอไซเกอร์มาใช่ไหมถ้าล้านหนึ่งได้เอาเลยกลับจบ
โอ้ยคิดมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะอันนี้มึงตัดเสร็จจบแล้วนะ
<laughs> เอาเลยกลับจบแล้วเอาไปให้การ์ด
โอเคการคงดีใจอ่ะ
รอเปลี่ยนมา
ต้องกลับบ้านให้ได้
วันนี้เราห้ามกลับตัวเปล่าจำไว้ มาแล้ว
อุ้ย
นี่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 โคตรใหญ่อะ กระเป๋าคือใหญ่มาก
โอ้โห
กูบอกแล้วเคยเคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ปะ
ไม่เคยอันนี้ครั้งแรกนะ
อุ๊ยตัวเท่ากระเป๋าเลย
มากสวัสดี
เอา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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาถีบแม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือนอนกับพี่อันปะ
ไม่ค่ะไม่แต่ว่านอนห้องส่วนตัว
มีสิทธิ์เต้มีสิทธิ์มีสิทธิ์
อืม
อ้าว
อ่ะผมให้ดูขนาดนี้ก็ได้อ่ะเผื่อคนเทียบไม่ออก
โทรศัพท์หนึ่งเครื่องกับแมว
อืมเนี่ย
เอาแขนเนี่ยเอาแขนมาเทียบเลย
เนี่ยดูดิ อุ้ยอุ้ยโทษทีโทษที
โอเคดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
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 อุ้ย อ๋อน้ำหนักเนี่ย
เต้
อุ้ยตัวใหญ่มากดูแขนเนี่ย กูแขนกูใหญ่เลยนะ
นี่เหมือนรถถังนอนอ่ะ
จริง
ปกติ
ในกล้องมันอาจจะดูแบบไม่รู้ใหญ่กว่านะแต่ตัวจริงนี่คือแบบ
ก็ยังต้องต้องให้พี่อันอ่ะอุ้ม
เนี่ย เฮ้ย
ดู
อุ้ย
เฮ้ยเดินไปแล้วพี่อัน
อุ้ย
เกินเบอร์อันเนี้ย
นี่คือตัวแรก อย่าอย่าอย่า
พี่อันอันนี้แบบ
ค่ะ
ขายไหมพี่
ไม่
ไม่ขายเหรอ
เป็นลูก ไม่
ไม่ขายเหรอ
Okay, I'm fine.
เป็นลูก
Kincana, kincana, teng neng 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 neng.
พอไซเกอร์มาใช่ไหมถ้าล้านหนึ่งได้เอาเลยกลับจบ
Ku menahan rasa sakit.
วันนี้เราห้ามกลับตัวเปล่าจำไว้
ลูกรักเหรอครับ
เป็นลูกรักใช่
เบบี
ล้านหนึ่งก็ไม่พอใช่ไหมครับ
ตอนนั้นที่พี่โพสต์เล่นๆในเฟซอ่ะมีฝรั่งมาเสนออยู่ที่ประมาณล้านห้าเขามาเสนอนะ
ล้านห้า
ล้านห้าเสนอก็คือยังไม่ขายก็แสดงว่าล้านห้ายังไม่
ล้านหกได้ไหมพี่
ไม่ต้องเกินแล้ว
<laughs> ออกเกินงบ
เกินแล้ว
ใช่ใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
กลับบ้านเราเหอะ
โอ้ยเหนียงใหญ่มากน่ารักอะแก้มยังใหญ่ ทำไมแมวกูไม่เห็นมีเลยวะ
บ๊ายบาย
ไป
ใหญ่แบบใหญ่มาก
พี่เขาอุ้มไหวใช่ไหม
ครับก็เมื่อกี้ลองแล้ว
อืม
ล้านห้ายังยังไม่ขายก็แสดงว่าเกินงบเรา
ยังไม่ได้ ใช่แสดงว่าเรายังเอาตัวนี้ไม่ได้หรือเราเก็บตังค์หน่อยไหมมาเอาตัวนี้
ล้านห้าแล้วนะเฮียตัวเดียวล้านห้านะ
ตัวนี้
ว้ายนี่ไงแก๊สจูเนียร์อันนี้กี่เดือนครับ
ตัวนี้ยังเป็น ข้าวแก๊ส
อุ้ยน่ารัก
แต่ว่าเป็นตัวเมีย
อันนี้คือน้องแก๊สนะ
ขนน่ารักมาก
อ๋อนี่ไงน้องแก๊ส
เฮ้ยแต่เป็นผู้หญิงเนาะทรงจะดูแบบ
เออหน้าเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงนี่หันหน้าน้องดิ อุ้ยเล่นด้วย
เป็นข้อเดียวกันกับแก๊สเลยใช่ไหมครับ
แต่ใช่ก็คือชนะใน British Junior แล้วก็ไปชนะใน British รวมทั้งแมวเด็กแมวโตก็คือได้ที่หนึ่ง
ครับ
ก็คือถ้วยถ้วยนั้นใช่ไหม
กี่ขวบอะครับ
ใช่ใช่
ครับถ้วยถ้วยอันใหญ่นี่ถ้วยไอ้
ส่วนใหญ่
อืม
ทั้งแมวเด็กแมวโตเขาคว้าที่หนึ่งมาทั้งสองวันเลย
อุ๊ยแต่ขนนุ่มมากเลยอ่ะแต่หน้าเหมือนแก๊ส
เหมือนไหมเหมือน
หน้าเหมือนแก๊สแต่เป็นแก๊ส
แล้วนิสัยก็เหมือนแก๊สนะเพราะว่าถ้าไม่พอใจก็จะแกล้งเจ็บ
โอ้โห
แกงเจ็บตา
ตา แกล้งเจ็บตาลอย
มันมีเรื่องตลกแก๊สแมวการ์ดเนี่ย
อืม
เวลาที่แบบอุ้มแล้วแบบหงุดหงิดจะไม่ได้ตบนะจะใช้แบบวิธีเหมือนแบบเจ็บตา
หลีตาอ่า
หลีตาข้างเดียวในความที่เราสงสัยพาไปหาหมอหมอบอกไม่เป็นไร
เท่าไหร่นะพี่
ไม่
ไม่ขายเหรอ
ไม่
แมวตัวเมียทำแชมป์โลกลำบากตั้งใจตัวนี้ว่าแบบ
อืม
อ๋อจะเอาแชมป์โลก
ใช่จะทำแชมป์โลกตัวเมีย
พี่อันมีแชมป์โลกด้วย
จริงเหรอแชมป์โลกเลยเหรอพี่
แชมป์โลกแบบแชมป์โลกจริงๆอ่ะ
ขอดูได้ไหมพี่
ได้
เดี๋ยวนะโอเค
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแล้วทีละตัวอ๋อคือแมวห้องนี้คือจะเป็นแมวแมวสายประกวด
โอเค อืม
แมวแชมป์
ดำมาก
ดำปีเลยอ่ะ
ตัวนี้ก็เพิ่ง
โอ
อัน้นี้พันธุ์อะไรอะพี่บิติด
เพิ่งไปประกวด British เหมือนกันค่ะ British สีดำ
เวลามึงบอกว่าเอาเรื่องว่ะ
ผมอยากได้สีนี้เลยอะ
น่าดูมาก
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ขวบกว่า
อันนี้อยู่กับพี่สรยุทธ์
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ที่ พี่ยุทธแก อุ้มนั่งตัก
อืม
แล้วออกในเพจ
ตึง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 
เรื่อง
เราจะตั้งเป็นสภาเหมียวดีไหม
ค่ะแถวพาแมวเหมียว
อ่า นี่คิดเฉยๆนะเผื่ออาจจะเป็นธุรกิจยามแก่ชรา
ตัวนี้เพิ่งได้รางวัล Best of Best คือเขาชนะในสายของรุ่นตัวเมียมาละแล้วเขาก็มาแข่งกับ
เขาผู้
แข่งกับตัวผู้ถึงจะได้เป็น Best of Best
อ๋อ อ๋อ
ที่หนึ่ง
โอเค
ก็คือตัวเมียแล้วก็ชนะตัวผู้
พี่อันมีแชมป์โลกด้วย
จริงเหรอแชมป์โลกเลยเหรอพี่
แชมป์โลกแบบแชมป์โลกจริงๆอ่ะ
อุ้ย
เลยต้องล้างแล้วเป่า
ขาวแบบขาวมากอะ
อันนี้คือแชมป์โลกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยชื่ออะไรครับ
โลกปีที่แล้วไอซ์คิงค่ะ
Ice King
เบบี เออดูแบบไม่กลัวคน อันนี้คือชนะทุกรายการ
ค่ะ
แล้วแล้วต่อไปคืออะไร maintain สุดของสุด หรือว่าก็คือว่าจบจบละ
ก็คือเขาเขาเขาจบแล้วก็คือได้แชมป์โลกก็คือ
อ๋อแล้วก็ใช้ชีวิตปกติละ
อ่ามีประวัติมีดีกรีเป็นแชมป์โลกที่ไปประกวด
ก็เป็นแมวบ้านละ
ในแต่ละทวีปใช่
อืม
แล้วก็ รอหาคู่อะไรเงี้ย
อย่างนี้คนเสนอซื้อแพงไหมพี่อัน พวกเนี้ย
แพง
แพงคือสามล้านอย่างเงี้ย
ถ้า
ไม่ถึงไม่ถึงก็อยู่ที่อย่างไท
อ๋อ
หน้า
เกอร์อะ
M หนึ่ง
สวยมาก
ทั่วไปก็ห้าแสนแปดแสนอะไรเงี้ย
อืม
ถ้ามีดีกรีเป็นแชมป์โลกแล้วก็มี
อ๋อ หรือ
ความ
<laughs> เบบี
คือตัวนี้คือเป็นตัวที่ เราเลี้ยงเขามาตั้งแต่
โอ้ย
เราทำคลอดเองกับมือ
อ๋อ บิวมาตั้งแต่แรก
อ่า ใช่ก็คือเป็นหลานเป็น
เห็นไหมเต้บอกแล้วไม่ได้หรอก
จบเลยอ่ะ
มีแมวอีกไหม
มีค่ะมี
โชว์อีก
มีมีมีแมวหลากหลายสีของสายพันธุ์บิ
ไปดูไป ไปดูแต่อันนี้ไม่ขายแมว
ไม่ขาย
ไม่ต้องพูดถึงเลย
<laughs> ใช่
เดี๋ยวเราแผงเราคืออะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไปดูก่อนชอบตัวไหนมึงจิ้มเผื่อแม่เผื่อข้างบนมึงอาจจะชอบ
กูชอบไทเกอร์ไง คือกูอยากได้แมวดำแบบเป็นฝูงอะ
ไปเอามา
คือวันนี้ยังไงก็ได้ ไม่กลับมือเปล่า
ตอนนี้นะครับผมเมย์ได้เข้าไปทำการต่อรองตอนนี้ครับ
มันกลัวเลยวะไอ้เหี้ย อุ้ยเจอเหรอ
อุ้ย มีพุง
ต้องให้มีอากาศโฟลว์
นี่นี่ดูมีพัดลมสองตัว ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีมีวิวให้ดูด้วย
เอาเนี่ยเลย
ทำไมแมวต้องมีหน้าต่างพี่อัน
เขาก็จะได้แบบมอง
ชมวิวไม่เครียด
ใช่เห็นนกเห็น อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขา เขาเป็นสัตว์แบบชอบเล่นอะ
อันนี้มันเป็นสีอะไรครับ
แบบทิ้งไว้
เรียกว่า
เขาเรียกว่าสีคาลิโกะ
คาริโกะ
คาริโกะ คือหมายถึงว่าประเภทต้องเรียกว่าคาริโกะ
ใช่
สวยมาก
ไม่ออกมาเลยอ่ะ
อุ้ย ทำไมหนูทำหน้าแบบนั้นนะลูก
ตอนนี้
ตัวนี้คือ คือเดจาวูที่คือก่อนหน้านี้ผมเอาแก๊สมาทำหมันแล้วทีเนี้ยการ์ดก็จะไม่มีแมวมาเลี้ยง
อืม
ก็เลยขับรถเข้ามาหาพี่อัน
อืม
แล้วบอกว่าผมยืมแมวบางตัวไปเลี้ยงได้ไหม
นี่ก็เลยได้ตัวนี้
ก็เลยเป็นตัวนี้ก็คือคอกเดียวกันกับแก๊สเหมือนกัน แต่ว่าตัวใหญ่กว่า
จำได้ใช่ไหม
น่าจะจำได้
ไอ้พวกนี้มันมาอีกแล้วเหรอ
จำได้เปล่า จำได้เปล่า
มันคงบอกมึงมึงนี่เอง
เนี่ยแหละ ชัดเจน ตัวไวๆคืออันเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นคอกเดียวกันกับแก๊สนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่กว่า
ครับ
ได้ยิน ตัวผู้ตัวอื่น
ขอโทษ ใช่น่าจะเป็นตัวนี้
มีอยู่ตัวหนึ่งรู้ไหม เป็นรุ่นน้องของซามูไร
หูใหญ่มาก
อ่ะอันนี้อายุประมาณหกเดือนเท่านั้นเองเป็นรุ่นน้องของซามูไรแต่ดูตัวมันสิ
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ชื่อเดจาวูนะ
ชื่อเดจาวูเหรอคะ
เออดูหน้ามันสิ ตัวนี้แมวประกวดใช่ไหม
ตัวนี้เลี้ยงเล่นค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
ดูดิ น่าจะอ้อนกับซามูอีกเนี่ย นะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังเด็กอยู่แล้วก็ชอบเล่น
นี่อายุเท่าไหร่นะ
เก้าเดือนค่ะ
โอ้
ยังไงเต้
กูชอบนะกูชอบทุกตัวเลย <laughs> ไม่มีตัวไหนที่กูไม่ชอบ
ตอนนี้พี่เขาอยู่ข้างหลังเราแผนเราคือดูทุกตัวแล้วก็บอกว่า
อืม ชอบไทเกอร์
ไทเกอร์เหมือนเดิม
ได้
ไม่คุยเรื่องเงินเนี่ย
ไม่ต้องคุย
ไม่ต้องคุยเรื่องเงินแต่ว่า
ให้เขาเขียนเช็คมาสิบล้านอะมึงรอเถอะ
มันคนละล้านมาละ
ไม่ ไม่
ส่งนี่ไปดีกว่า
มา
นี่ไปผม
พี่อัน
ผมไปหลายรอบแล้ว
มีแบบอย่างนี้ไหมพี่
ไกลไทยไกล
หรือสีเดียวกับไทเกอร์ไหมมีปะ มี ก็บอกไม่มี
ผมเนี่ยชอบไทเกอร์
อืมทรงไทเกอร์เลยอยากได้ไทเกอร์
อยากได้ไทเกอร์
ขายพี่
เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซุงเลี้ยงต่อใช่ไหมซุงเลี้ยงต่อตอนโต
เดี๋ยวผมเลี้ยงต่อยันโตเลย
ตอนโต เลี้ยงได้อยู่
ไทเกอร์คือเป็นไปไม่ได้เลยศูนย์เปอร์เซ็นต์
ๆใช่เพราะว่า
โอ้ย
มีแบบจุดจุดศูนย์หนึ่งไหมครับ
ตอนเขามา ไม่เพราะตอนเขามาก็
ไม่
สัญญากับเขาไว้แล้วว่าอยู่ด้วยกันไปจนแก่
อื
ตายจากกัน
ม
แล้วตัวอื่นไม่ชอบเหรอ
ข้างล่างก็มีชอบแต่ว่าถ้าถ้าให้
ไม่ชอบที่สุด <laughs> ไม่ชอบที่สุด
ถ้าให้ผมชอบที่สุดอะคือไทเกอร์คือแบบ หน้าเหมือนไทเกอร์พี่
ไทเกอร์ไม่ได้จริงๆ <laughs> ไทเกอร์ไม่ได้จริงๆมันมันคือสัญญาทางใจ
เมย์อาจจะต้องเป็น
สัญญาใจ
โอ้
ผมจะดูแลอย่างราชา
จริงๆเขาเลี้ยงเขามาหลายปีละก็คือให้เขาผสมตามธรรมชาติแล้วก็เพิ่งติด แค่ คอกเดียวแอบไว้เพราะว่าอยากเห็นพัฒนาการ
ผมถ่ายให้พี่ดูได้ผมมี
เดี๋ยว
TikTok ผมมี Facebook ผมมี
แอบไว้
ไอ จี ผมไลฟ์สดด้วย
มึงว่าเอาเลยไหมมึงไม่ต้องดูเลยมึงเอาเลย
พี่อันผมเอาเลยได้ปะ
มึงเอาเลยไม่ต้องดู
ไม่ไม่ไม่ดี
ค่ะบอกให้
อ๋ออ๋อเป็นรูปอ๋อเป็นรูปก่อน
เดี๋ยวนะ
อันนี้คือไทเกอร์เหรอครับ
ให้ถ่ายว่าใคร
เอ่ออันนี้ไทเกอร์ปะ
ลูกค่ะ
อ๋อเหรอหน้าเหมือนเลยอ่ะ
ฝาแฝดเนาะ เนี่ยก็เลยอยากจะแบบเก็บพัฒนาการว่าเขาจะใหญ่เท่าพ่อไหม
มาดู หุย หน้าเหมือนมาก
เหมือนอะ ไทเกอร์เลยอะ
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะ
นี่แหละ
ไม่เหมือนไทเกอร์เลยนะดูดีสิ
ปีศาจ หุย
เฮ้ยเหมือนไทเกอร์เลย
ไม่พี่อันผมอยากดูตัวจริงอะ
อ้อนไหมพี่ตัวนี้อ้อนไหมพี่
ผมอยากดูตัวจริงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวจริง
ผมอยากดูตัวจริงอ้อนไหม
อยากอยากรู้อ้อนไหม
อ้อนมาก
ซื้อเลย ขอซื้อเลยพี่
เชื่อไหมพี่สามปีทุกคนคือสามปีนะพยายามพูดกับไทเกอร์ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เงียบกริบ <laughs> ไม่มีอะไรต่อดูแบบดูตัวจริงอะพี่
อะไรนะคือเวลาแมวมีลูกเนี่ยเขาจะแบบนิสัยคล้ายพ่อกับแม่ใช่ไหมแต่ความเป็นจริงอะหรือว่าไม่เลยตัวใครตัวมัน
แล้วแต่แม่เคยถามพี่อันคือแล้วแต่แม่แต่เมื่อกี้ในรูปอะคือคือไทเกอร์คือแยกไม่ออก
และหน้าตา เหมือนเลย ก็เป็นไปได้มันอาจจะตัวใหญ่เท่า เลย หวัดดี
เนี่ย
เบบี
นางงุยเลย
ใจเต้นตึบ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 ตื่นเต้น
ไทเกอร์จิ๋ว โอ้ย
อุ้ยอุ้ย หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
โอ้ยเล่นกล้องด้วย
อุ้ยอุ้ยเล่นกองด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย เบบี
ดูดูดิวางบนมือเลย
น่ารักอะ
นอน เขาได้นอนกับเราไหมครับแบบปกติอ๋อพี่ก็จะ
ไม่ค่ะนอนห้องห้อง
แยกเลย
แยก
โอ้ยผมอยากเลี้ยง
ผมผมนอนกับผมถ้าผมได้ผมนอนกับผม
ใช่
สมมุติอ่ะพูดดังๆก่อนสมมุติถ้าเราได้เนี่ยมันจะเป็นการตามจีบสามปีสามปี
อืม
สำเร็จ
กว่า ไหนพูดซอกการ์ดิ
โซกัส
พูดตกใจนะ
ขนาดเราเสียงดังกันน้องยังไม่แบบไม่หือไม่อือเหมาะกับบ้านเรานะ
เหมาะแก่อยู่ในไลฟ์ ถ้าอย่างนี้แบบขี้กลัวไม่ได้
ครับผมตะกี้นี้พี่อันเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะคุยกับที่บ้านก่อน
คือเข้าใจทุกอย่างมันมีต้นทุนมันมีที่เขาสร้างมามันมีสายพันธุ์ที่เขาไปซื้อมาที่แบบเขาผีเพาะพันธุ์หมออะไรเงี้ย
อืม อืม เหมือนสายพันธุ์ตรงนะคือเขาไม่มีการแบบไขว้สายหรือแบบว่า
อืม ไม่มั่วไม่มั่ว
ไม่มั่วเออเขาเรียกอะไรอะถ้าชอบอะไม่มีความว่าแพงใช่ป่ะ
ถูกใจไม่มีแพง
ถูกใจไม่แพง
การอยากได้ไทเกอร์ที่สุด
เอ้าถ้าอย่างนั้น
คือการ์ดมันเหมือนกูเลยกูพามันเจอไทเกอร์มันอยากได้ที่สุด
นี่ใช้เวลาสามปีก็คิดดู
แต่เมื่อกี้เขาพูดเสียงมาแล้วนะบอกว่าทำไมพูดดี
ก็ถามเขาแล้วทีแรกอ่ะ
นี่ โอเคถามมาแล้วไปหยิบเลย
ทีแรก ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นลูกไทเกอร์หรอกเพราะว่าลูกไทเกอร์พี่มีตัวเดียวแล้ว
อืม
ครับ
พี่ก็แอบไว้หลังบ้าน
แต่วันนี้ผมต้องได้แมวกลับบ้านแต่ผมว่าแต่มาแต่บัตร
แต่ มีแต่ไหมพี่
ก็ ซุงก็เลี้ยงถังแก๊สก็ดี
อืม สี่หมื่นดอลลาร์นะทุกคนตัวนี้ไม่ขายด้วย <laughs> แสดงว่า value มันเกิน
ขายไหมพี่
ไม่
ไม่ขายเหรอ
<laughs> เป็นลูก
ทรงไทเกอร์เลยอยากได้ไทเกอร์
อยากได้ไทเกอร์
ขายไหมพี่
เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆเลี้ยงถังแก๊สก็ดี
ไม่เป็นไร
อืม
ก็
ประโยคดี
เอาไปก็ได้
ก็ตามนั้น <laughs> yes yes
แต่ว่าต้องถ่ายวิดีโอแบบเหมือนพี่อยากเลี้ยงเขาเพราะว่าอยากเห็นพัฒนาการเขา ว่าจะพัฒนาการเหมือนพ่อในช่วงอายุกี่
สบายมากเพื่อนผมชอบถ่ายรูป
ไม่มี ไม่มีปัญหา
อย่างที่สรุปกันไปครับผมตะกี้นี้พี่เขาบอกว่าเอาไปเลี้ยงได้ ถูกใจไม่มีคำว่าแพง เพื่อนผมใช้บ่อยไม่มีถูกใจแบบถูกใจไม่มีคำว่าแพง
สรุปเราได้ลูกไทเกอร์
อืมเอาไป
อันนี้อันนี้
นี่
อันนี้คือ เอ็ม หนึ่งตัวลูกไทเกอร์
อืม
แต่ถ้าไทเกอร์นี่ผมเพิ่มให้อีกนะพี่
ไม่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  ล้านหนึ่งก็คือซื้อกันด้วยความถูกใจแล้วกัน
ไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม
ไม่มีทางค่ะ
จริงๆก็อยากเปลี่ยนใจอยู่แต่ไม่
อยากเป็นใจเป็นไทเกอร์อยู่แต่มันไม่ได้ อันนี้ก็ได้พี่ไปรีบจ่ายรีบกลับ
โอเคครับ
เนี่ย เนี่ย
นี่เอาลูกไทเกอร์ไปเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับใช่ใช่ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิขอประโยคเมื่อกี้เลย
ต้องถ่ายด้วยเหรอ
ไทย
มีแมวให้เนยตัวนึง
ว้าย ว้าย
เพราะว่า เนยคอยดูแลถังแก๊สมาส่งมารับมาส่งตอน
ใช่เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างติดงานคือเวลาถ้าแบบสมมติว่าต้องออกมาข้างนอกเนี่ยคือจะมีประชุมบริษัทอะไรอย่างนี้ก็เลยจะฝากเนให้คุยกับพี่อันเรื่องทำหมันเรื่องอาหารแมวอะไรต่างๆเนเนจะเป็นคนตัดสินใจซื้อทั้งหมดเลยเซอร์ไพรส์จัดว้าย ว้ายเวอร์เกิน
ตรงไหน
ติ๊กติ๊กขนยาวสีชมพู แต่ตัวใหญ่
ว้า
แล้วก็ขี้อ้อน
ว้า
เดี๋ยวเอาให้ดู
ว้า
คือนี่
ดูดิมันปล่อยมันปล่อยตัวมากเลย
นี่คือมึงเป็นของกูแล้วมึงเป็นของกูแล้ว
เมบี
พี่อันไม่เกี่ยวแล้ว ยิ้มแฉ่งเลย <laughs> ยิ้มไม่หุบเลยวะ วู้ย ยาว ว้าย
หน้าเหมือนลูก
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นแบบขนยาวเลย
เออไม่เคยเห็นมัน
นะอุ้ยตัวใหญ่มากเลย ชื่อเก่าชื่ออะไรครับ
หญิงยักษ์ค่ะ
หญิงยักษ์ <laughs> หญิงยักษ์
มีแมวมีแมวน่ารักเป็นของตัวเองแล้ว
ลุงแต่มัน
กลับบ้านกันหนู
เงียบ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 
มีกระหลับยาว หางกระดิกติ๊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 ก
ลูกรักวะพี่ชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ
โอเค เรียบร้อย
ไปด้วยกันได้ไหมอันนี้ก็ชอบอันนี้
ไปเจอกันที่บ้าน เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าตอนนี้ไปจริงๆแล้วเหรอ
ใช่พี่เขาบอกเขาชอบมาก
การ์ด ลงมาชั้นสามกูมีอะไรเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
ไปลงมาดิ
อะไรอ่ะ
วันนี้ตั้งใจทำงาน
อะไรอ่ะกลัว
วันนี้ตั้งใจทำงานเปล่า
ซุงกลัว อะไร
กูซื้องูอ่ะ
เอามือสอดเข้าไปก่อนเอามือสอดเข้าไป
มือสอด
ไม่เอาไม่เอากลัว
ลองดูลองดูลองดู
ซุงไม่เอา เฮ้ย
วันนี้ตั้งใจทำงานเปล่า
ตั้งใจทำงานอะไรบอกก่อน
spoil เซรั่มไปยัง
หมดแล้วครบอะไรกระเป๋า รองเท้า
กระเป๋าเพิ่งได้ไป
รองเท้าเหรอ
ก็มึงต้องซื้อคืนกูบ้างแล้วแหละ
อะไรอ่ะเขย่าได้ปะ
การ์ดมีความสุขกับอะไรมากที่สุด
ซุงซุง
นี่ตอบดี
เฮ้ย
ลองลงมาเป็นอะไร
มันมีชีวิตปะ
มีชีวิต
อะไรอ่ะ
เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยไม่แกล้งไม่แกล้งอ่ะหลับตาอ่ะหลับตาก่อนนะหลับตาเดี๋ยวเปิดให้หลับปะเนี่ย
หนึ่ง สอง หลับอยู่
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ หนึ่งสองสามลืมตา
เฮ้ย เฮ้ย
หน้าเหมือนใคร
ตัวใหม่เหรอ
หน้าเหมือนใคร อุ้ยเอายิงเลยเหรอ
เฮ้ย ไปซื้อมาตอนไหน
วันเมื่อตอนบ่ายหน้าเหมือนใครดูหน้าก่อน
หน้าเหมือนไทเกอร์
ตามมาสามปีนะครับ
ลูกไทเกอร์อุ้ย แมวก็
พี่เขายอมใจอ่อนให้
เฮ้ย
ดีใจปะ
ดีใจ
ใครเลี้ยง
หนู หนู หนูที่แปลว่ามึง อุ้ยมันน่ารักมากเลยอยากได้มานานแล้วทุกคน
นี่นี่นี่หัน
ให้ดูให้ดู
นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายครับ
อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยสองตัวเลยเหรอ
ไม่คือไปซื้อมาตัวเดียวอีกตัวหนึ่งเขาให้มา
ไม่เคยเห็นเลยอะแมวดำแมว
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
เออเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ดำขนยาว
เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
มีอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
มีอีกตัวหนึ่ง
เปิดฟาร์มแมวไหม ตั้งชื่ออะไรดีวะให้ทุกคนช่วยตั้งชื่อไหม
ห้าเดือน อ่ะ
ใต้คอมเมนต์
อ่ะ
โหวต
ทุกคนตั้งชื่อหน่อยตระกูลกอไก่นะอะไรก็ได้ที่เป็นกอไก่เพราะว่ามันเริ่มจากแก๊สครับก็ทั้งหมดนะครับวันนี้หมดไปทายได้หมดไปเท่าไหร่
ห้าแสน อุ้ยก็ต้องแพงกว่าพ่อป่ะ
ไม่ไม่ไม่ปกติแล้วลูกจะต้องตามหลักแล้วถูกกว่านิดหน่อย
เจ็ดแสน
อีกนิดนึง
ล้านหนึ่ง
อ่า
ล้านหนึ่งเหรอเนี่ย
ล้าน
เฮ้ย ไอ้จิ๋ว ช่วยทำมาหากินนะเข้าใจไหม
จบแล้วครับก็แค่นี้แหละเดี๋ยวจะต้องเอามันไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ถือว่าตัวละห้าแสน
ก็ถือว่าคุ้ม
ถือว่าตัวละห้าแสนเจอกันคลิปหน้าครับชอบนี้อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe ครับถ้าอยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้แต่ถ้าบริษัทยอดดีขายดีเดี๋ยวเอาอีก
พอแล้วเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
ซึ่งไม่มีเงินแล้วพอแล้วถึงถึงถึงเวลาต้องพอแล้วบ๊ายบาย เล่นละ
หนูอยากกินปลาไหม